สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำนายจากรูปภาพที่คุณชอบ ชอบที่สุดในแว็บแรก ย้ำนะว่าในแว็บแรก ถ้าคุณเลือกรูปภาพที่หนึ่ง คุณเป็นคนห่วงใยผู้อื่นช่างสังเกต เวลาที่คนรอบข้างคุณไม่มีความสุข เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นมิตรกับทุกคน บางทีคุณก็อยากมีคนที่เข้าใจคุณบ้าง บางทีคุณก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่สำหรับสเปคของคุณนั้น คุณเป็นคนชอบคนที่อยากให้เขาดูแลเอาใจใส่คุณ แล้วก็รักเดียวใจเดียวให้คุณไล่อ้อนบ้างสำหรับใครที่เลือกรูปที่สอง คุณเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องการให้ออกมาดีเลิศแล้วก็เป็นคนที่ดื้อดึงที่จะทำ แต่บางครั้งคุณก็ขี้เกียจซะงั้น คุณกลัวว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง คุณอยากมีคนที่พึ่งพาได้มาปกป้องคุณ แต่ตัวเองกลับทำเป็นเข้มแข็งซะงั้นสำหรับสเปคของคุณนั้น จะต้องเป็นคนที่มีความก้าวหน้า ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร แต่ต้องมีความสามารถทำให้คุณมั่นใจได้ว่าสามารถฝากชีวิตของคุณไว้ได้ ถ้าคุณเลือกรูปที่3คุณเป็นคนฉลาดทำอะไรมีความตั้งใจและรับผิดชอบ เวลาอยู่ในกลุ่ม คุณชอบทำเงียบๆ ไม่โอ้อวด จิตใจของคุณไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น แต่เพื่อความอยู่รอด คุณมักจะทำตัวเหมือนเข้มแข็ง สเปคของคุณนั้นเป็นคนที่จะต้องทำให้คุณสบายใจ ปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับเขา คุณใฝ่ฝันที่จะได้เจอกับรักแท้ คุณทนไม่ได้ถ้าเกิดความสัมพันธ์นั้นคลุมเครือนานเกินไป เพราะมันจะทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจ ถ้าคุณเลือกรูปที่4คุณเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็หวังแต่ผลสำเร็จ หวังว่าตัวเองจะมีงานการที่ดีทำ และคุณรู้เหมือนคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกเหงา มีคนที่จะเข้าใจคุณไรน้อยมาก สเปคของคุณนั้นคุณอยากได้คู่ครองที่มีความสามารถเหนือคุณ ปรารถนาให้คู่ครองของคุณมีอำนาจเผด็จการ แล้วเอาอำนาจเผด็จการนี่แหละมาดูแลคุณจบลงไปแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ